สีทาบ้าน Four Seasons ที่ OneStockHome นะคะ มีครบทุกเฉดสีเพราะว่าเราเป็นศูนย์รวมสีครบวงจรค่ะ ซื้อที่ OneStockHome วันนี้นะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ถังแรกเลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะพี่มุก
ค่ะ
ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ต้องกรอกโค้ดไม่ต้องเก็บคูปองด้วยค่ะ สินค้ากลุ่มแรกของเรานะคะ ก็คือสีทาบ้าน Four Seasons ค่ะพี่มุก สีทาบ้าน Four Seasons ที่ OneStockHome นะคะ มีครบทุกเฉดสีเพราะว่าเราเป็นศูนย์รวมสีครบวงจรค่ะ ซื้อที่ OneStockHome วันนี้นะคะ ส่งฟรีตั้งแต่ถังแรกเลยค่ะ สั่งซื้อหนึ่งถังก็ส่งฟรีไปเลย
ส่งฟรีเลยเหรอคะน้องนานี้
ใช่ค่ะเท่านี้ยังไม่พอนะคะพี่มุก
ค่ะ
สีทาบ้าน Four Seasons ของเรานะคะ ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ต้องกรอกโค้ดไม่ต้องเก็บคูปองด้วยค่ะ
โอ้แล้วกลุ่มสีทาบ้าน Four Seasons ลดสินค้าราคาตัวไหนบ้างคะ
สี Four Seasons ของเรานะคะ ลดทุกสีทุกรุ่นเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าอยากทาสีบ้านใหม่นะคะ สี Four Seasons ของเราก็มีให้เลือกทั้งสีทาภายใน สีทาภายนอก ชนิดกึ่งเงา ชนิดด้านก็มีค่ะ เพียงลูกค้าเปิดแคตตาล็อกนะคะ แล้วก็ดูรหัสสีที่ถูกใจได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สี Four Seasons ก็ยังมีสีรองพื้นนะคะ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะค่ะ จะมีทั้งรองพื้นปูนเก่า ปูนใหม่ แล้วก็สีรองพื้นกันสนิม สีรองพื้นไม้ค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คราคานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สั่งซื้อผ่าน OneStockHome ได้เลย เพียงค้นหารหัสสีที่ต้องการ แล้วก็กดใส่ลงตะกร้า จ่ายเงินผ่านหน้าเว็บ แล้วก็รอสินค้าไปส่งที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะน้องนานีเรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้นะคะจะมีคำถามจากทางบ้านนะคะ
ถูก
มามากเหมือนกันค่ะว่าเราจะคำนวณสีทาบ้านยังไง
อืม อืม ค่ะ สำหรับ OneStockHome ของเรานะคะ ก็มีโปรแกรมคำนวณปริมาณสีที่ต้องการใช้นะคะ
ค่ะ
ที่หน้าเว็บเลย โดยระบุ เอ่อ ข้อมูลสองอย่างง่ายๆเลยค่ะ ก็คือพื้นที่ที่ลูกค้าจะต้องการทาสีนะคะ ก็คือบางทีอาจจะต้องการทาสีทั้งห้องทาสีเฉพาะผนัง
ใช่ค่ะ
หรือว่าทาสีเฉพาะเพดานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ
ค่ะ
ก็ระบุจำนวนพื้นที่ที่ต้องการทาสีหน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ
ค่ะ แล้วทางเรามีโปรแกรมคำนวณไหมคะน้องนานี้
มีค่ะ เดี๋ยวลองจะมาคำนวณให้ดูกันเลยนะคะ สมมุติว่าเราต้องการทาสีทั้งห้องเป็นพื้นที่
ค่ะ
หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งสองอย่างนี้เข้าไปค่ะ ระบบก็จะคำนวณมาเลยว่ามันจะต้องใช้เท่าไหร่ อย่างอันนี้นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการทาสีรองพื้น หนึ่ง รอบค่ะ แล้วก็ต้องซื้อ สาม แกลลอน หรือว่าถ้าเราต้องการทาสีรองพื้น สอง รอบก็ซื้อ หก แกลลอนค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะน้องนานี้ทางเรามีโปรแกรมคำนวณสีด้วย
ใช่ ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซื้อสี Four Seasons ที่ one stock home dot com ส่งฟรีตั้งแต่ถังแรก เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เรายังมีส่วนลดสูงสุดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ต้องรอเก็บโค้ด แล้วก็ไม่ต้องเก็บคูปองด้วยค่ะพี่มุก
ใช่เลยค่ะ ซื้อสีทาบ้าน Four Seasons ที่ OneStockHome นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ เราเป็นศูนย์สีครบวงจร มีมีเฉดสีครบ เพียงเลือกซื้อสินค้า ใส่รหัสสี และกดลงตะกร้า จ่ายผ่านหน้าเว็บ รอรับของชิวๆได้ที่บ้านค่ะ
ใช่
คุ้ม ครบ สะดวก เลือกวัสดุก่อสร้าง วันสต็อกโฮม ดอท คอม